เห็นไหมถนนนะครับอันนี้เป็นอีกเส้นหนึ่ง
นี่ฝั่งไทยนะนี่ฝั่งเขมรนะ
ฝั่งไทย นี่ฝั่งเขมรนะอันนี้ถนนสีเพนนะ
ครับ
นอกจากถนนสีเพนแล้ว
นี่ถนนสีเพนตรงนี้นะครับ
นะครับที่มาตลาดโรงเกลือก็ยังมีถนนสายหลักนะครับของ
ครับ
สระแก้ว
ครับ
นะครับอันนี้เขาเรียกถนนอะไร
ศิลาอะไรป่ะ
บ้านอ่างศิลา
บ้านอ่างศิลา
บ้านนั่นนะครับ
นี่ไงมันมีถนนเส้นนี้ไงพี่นี่ไง
เอาละครับถนนเห็นไหม ผมกำลังจะบอกว่าพอหลัง6 โมงเย็น
อ่า
นะครับ คนทุกคนจะห้ามผ่านถนนสีเพน
อ่า
จะมีทหารดูแลเท่านั้น
อ่า
มันจะขนของเถื่อนกันตรงนี้แหละครับพอเลี้ยงเห็นไหม้
โอ
นะครับ
นี่
ได้2เส้นทางก็คือเส้นทางถนนสีเพน
พี่นี่มันคลองนี่มันคลองอันนี้ตั้งนี่ถนน
อันนี้ถนนอยู่นี่เนี่ยนะครับ
เขาเรียกว่าทางลูกลังแดงบ้านหนองจานนะครับ
มันก็เป็นเนี่ยมันขนเนี่ยแล้วมันก็มาขึ้นถนนสีเพน
นี่นะครับ6 โมงเย็นไม่มีใครรู้เรื่องแล้วมีแต่กองกำลังนี่แหละที่ดูแลอยู่เนี่ยเห็นไหม
<laughs> นะครับ ครับ มันก็จะเข้านี่แหละครับของเถื่อนของผิดกฎหมายมันก็จะผ่านหมู่บ้านหนองจานนี่แหละครับ
นี่ไง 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 เห็นไหมนี่ไง
เข้าเขมรนี่
นี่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 ไง
มันมาเข้าตรงนี้นี่พอเลี้ยงพอมันมาขึ้นถนนตรงนี้นะครับถนนสีเพนมันก็มาวิ่งตรงนี้แล้วก็เข้าตรงนี้
ครับ เลาะเลยใช่ไหมอ๋อเลาะมาถนนตรงนี้ต่อนี่คลองนี่คลองนี่คลอง
เห็นไหมครับ ครับ
ครับ
นะครับนี่ถนนสีเพนมานี่ถนนสีเพนถึงนี้นี่ก็ขึ้นนี่เห็นไหมครับ
ครับ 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 ครับ
บ้านหนองจานจึงเป็นจุดที่ผ่านของผิดกฎหมายของเถื่อน
อืม
ใหญ่ที่สุดจุดหนึ่งของจังหวัดสระแก้ว
อืมเห็นไหมครับ
นี่แหละคือความสำคัญของบ้านหนองจาน
ครับแล้วจากที่ข้อมูลออกมาบอกว่า กัมพูชาเนี่ยคือเมืองแห่งสแกมเมอร์ 60% ของ 60-70% ของ GDP เนี่ยก็คือสแกมเมอร์มันก็คือปอยเปตตรงนี้แหละไอ้ตรงนี้แหละตรงข้ามนี่เลย
ใช่ครับ เมื่อกี้พ่อเลี้ยงพูดว่าถ้าใครอยากจะเข้าไปเล่นการพนันหรือว่าจะข้ามแดนหลัง6 โมงเย็น
อ่า
ใช่ไหมครับตอนกลางคืน24 ชั่วโมงเนี่ย จ่าย 20,000 บาท ให้กับคนดูแล
อ่า
ตรงนี้นะครับ
อ่า
เข้าออกอยากจะไปเล่นตอนเที่ยงคืนก็จ่าย 20,000 ก็เข้าไปเลย
เข้าออกอยากจะกลับมากี่โมงก็ได้ก็จ่ายไป
เพราะว่าจากนี่ไปตลาดโรงเกลือมันก็อยู่ตรงนี้ปอยเปตมันก็อยู่ตรงนี้มันมีถนนมาเลยไม่กี่กิโล เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับ
ตลอด24 ชั่วโมงมีเงิน 20,000 อยากจะเข้าไปเล่นการพนันเมื่อไหร่ก็ไปเพราะถ้าไปผ่านด่านปอยเปตหนึ่งมันจะต้อง ผ่านว่าชื่ออะไรมีกล้อง นะบางคนเนี่ยที่เป็นไฮโซไม่ต้องการให้มี record ว่าตัวเองเข้าไปเล่นการพนันมันจะออกตรงนี้แหละครับ
อืม ก็บ้านหนองจานนี่แหละใช่ไหม
มันจะออกตรงนี้แหละครับ
เขาเรียกว่าด่านเถื่อนด่านเถื่อนเอาไว้เคาะกะลาไว้เก็บตังค์นี่แหละของกองกำลังไทยกับเขมรเนี่ยแหละนะครับ
ด่านเถื่อน นะครับ ครับแล้วก็เนี่ยฮะเพราะไม่ต้องมีหลักฐานอะไรเลย
อ่า
เนี่ยนะไม่ต้องมีใครรู้ว่าใครไป เห็นไหมครับเพราะมันไม่ต้องไป มีหลักฐานว่าต้องผ่านตม.
อ่า
ไม่มีกล้อง รู้ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นใคร
ครับ ครับแล้วคิดดูนะครับว่านี่ยังไม่รวมของเถื่อนอีกนะ
ครับ
ในตลอดแนวชายแดนซึ่งสามารถเข้าผ่าน
มีทั้งบุหรี่เถื่อนเหล้าเถื่อนวัวเถื่อนแก๊สเถื่อน
อ่า อ่า อ่า
ข้าวสวมสิทธิ์นะครับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
อ่า อ่า
สินค้าหนีภาษี
อืม
แล้วก็คนเถื่อนก็คือคนเนี่ยทั้งคนไทยทั้งคนเขมรเนี่ยมึงจะเข้าออกกันตลอด24 ชั่วโมง
อ่า เผลอๆค้ามนุษย์ก็ทางนี้แหละ
ก็ใช่
เห็นไหม
จุดนี้แหละครับ
นะครับฉะนั้น
ช่องทางธรรมชาติเขาเรียกช่องทางธรรมชาติ
ช่องทางธรรมชาตินี่คือแหล่งผลประโยชน์แล้วอัน
ครับ
เนี่ยแล้วคิดดูนะครับว่าก่อนสงครามมากี่ปี แม่งเป็นแบบนี้อ่ะ
ใช่
แม่งเป็นแบบนี้มากี่ปีอ่ะใช่ไหมครับ
เป็นมาตั้งแต่ ปิดศูนย์อพยพตั้งแต่ปี 2528
นี่68อ่ะ
40 ปีพอดีเห็นไหม
40 ปีเป็นแบบนี้นะครับ
ตั้งแต่ปี 2528 ปิดศูนย์อพยพ มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
คุณคิดดูว่า40ปีมาเป็นแบบนี้เงินสะพัดเป็นแสนล้าน
ก็เป็นผลประโยชน์ไงเขาจึงไม่ยอมให้คนไทยกลับเข้าไปอยู่ไงเขาก็เอาเขมร
ใช่ไหม เหมือนตากกับเมียวดีไง
เนี่ยเขาก็เอา
ไอ้ฝั่งนี้เนี่ยเขมรเลย
เขมรคาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็เอาเขมรคาอยู่อย่างเงี้ยเพื่ออะไรเป็นข้ออ้างไงว่าเฮ้ยเรายังผลักดันไม่ได้มนุษยธรรมอะไรต่างๆเพื่ออะไร
อ่า อ่า อ่า
เพื่อต้องการไม่ให้ใครเข้าไปตรวจสอบแล้วก็อ้างว่าทหารยังต้องดูแลอยู่เห็นไหมทหาร40ปีมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี2528เนี่ยผ่านมากี่คนแล้วอ่ะ
มา
ใครเคยไปคุมกำลังอยู่ตรงนี้มั่งใครเคยเป็นผบ.กองกำลัง
บูรพา
บูรพาพยัคฆ์